สวัสดีทุกคนไม่ได้เล่นเกมนี้นานเลยมาเปิดกาชาสักหน่อย เกลือไม่เกลือเกลือไม่เกลือมาลุ้นกัน เฮ้ย ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น มีตัวอะไรบ้าง แต่ไม่ได้ เป็นผีเหมือนกันแต่ไม่ใช่
We're getting good.
เอาไปหลุดแล้วกัน ไม่หลุดไม่หลุดงานเข้าเลย โอเคโอเค ตรงต่อตรงต่อ ไม่หลุดก็ไม่เป็นไร ต่อได้ต่อได้ โอ้โห ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลย โอ้ย มันดูฉากหน่อยไม่ดูฉากมันอันนี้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 ดู เบาเสียงเกมเลยเบาเสียงเกมเลย โอเค เสียงเกมอาจจะเบานิดนึง ขออภัยด้วย โอเคเป็นช็อตหน้า มีไว้ช็อตหน้ามีไว้ ต้องได้กับต่อการันตีไหมเนี่ยไม่อยากได้ก็ได้ได้ขอก่อนการันตีได้ไหม คิดไป โอ้ไม่ได้ได้ม้าอ้าวโลตอมเหรอตัวม้า ใครเนี่ย โอ้โหเกิน ใครเนี่ย โอ้วอกกอน เกลืออย่างไร ไม่อยากได้การันตีขอก่อนการันตีได้ไหมอ่ะใส่ดวงดวงดีไปนะเมื่อวานแล้วเมื่อวานเปิดซีฟ้าไป ไม่ใช่นี่มันนี่มันนี่มันเป็นนี่
Now I can protect even.
นี่ไม่ใช่นี่มัน ไนเติ้ล โอ้เกลือเลยว่ะ นี่มันในนี่ทูเลน
We've gotten
เกลืออีกแล้วอ่ะ โอ้โห มาทำไมเนี่ย ไม่อยากได้ กู้เซเลน่ามาอีกแล้วเหรอ เปิดตู้นี้รอ โอ้ตู้เทรนเนอร์ ตู้ลีดเนาะ จะพอไหมเนี่ย เออ ดูทีนึง ดูทีนึงพอไหม ไม่ใช่ ไม่เอากูเกิล โอ้เกลืออีกแล้วอ่ะ อืมใครอ่ะ
Hey,
นี่ได้ตัวใหม่แบบไม่เอา
thanks for stopping by.
ไม่ได้มาหาพืช ไม่ได้มาหาเดิมเป็นโลก ดูมาโอ ใช่มาแล้ว มาสักที โหห้านาที
I'm Mary from Team Star's Fighting Crew, the Cap Squad.
โอ้โห
I coach all of
หาเอาเบี้ยก่อน เอาแค่นี้แหละไม่เอาเยอะ
Welcome!
ไม่เอาเยอะไม่เอาเยอะ เอาแค่นี้แหละ อืม อัพไปเลย
We'll keep protecting the place we belong.
อัพไปเลย อัพไปเลย
Feel so strong. All right.
โอเค
Welcome! We'll keep protecting the place we belong.
โอ เคของพออยู่มั้ง
Feel so strong. Feel so strong.
โอเคของพออยู่ ได้ต่อสู้กับลิงอยู่แล้ว
Feel so strong. Feel so strong. Feel so strong. Feel so strong.
โอเคของมีอยู่
Feel so strong.
โอเคก็ขอบคุณที่รับชมครับผมครับ
I need to train even harder.
อัพเลยได้ยี่สิบเก้าพอเฮ้ยเดี๋ยวเขาอัพผิดนะโอเคถ้าเด่นพันต้องอัพเลยโอเคอัพแค่นี้พอไม่อัพเยอะขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมครับผมครับบ๊ายบาย